เอาแล้วก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่รายการ Concentration Tv นะฮะวันนี้ก็พบกับผม นายคอนเซนอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม อ่าวันนี้เนี่ยผมมาเออ เอาห้องเต็ม วันนี้ผมมาเล่นเกมเอ่อ Arena Breaker Saga นะครับผม นะก็ เดี๋ยวนะ อืม แป๊บหนึ่ง ขอดูอันนี้ก่อน อืม ไม่เอา ปั๊บปั๊บปั๊บ ขอเก็บไอ้พวกนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเออเกมมัน เป็นอะไรยังไงนะฮะ เฮ้ยได้ด้วยของเด็ดของเด็ด ชะ ไอ้ยา ปั๊บแปดสิบสี่แล้ว ผ่านดันเจียนนะฮะสามมอบรางวัล อ่าฮะ เดี๋ยว โอเค ไอ้มอบรางวัล เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้ก่อน อ่าไอ้สำหรับใครที่เล่นเป็นแล้วนะไอ้แต่ยังไม่รู้ว่า ไอ้ภารกิจเนี่ยไอ้ความสดชื่นเนี่ยมันจะเป็นภารกิจรายวันนะครับผมซึ่ง เนี่ยคะแนนแล้วก็หาจากพวกนี้นะเออมันให้เราทำอะไรแล้วก็ทำไปตามที่กำหนดนะฮะแล้วเราจะได้ไอ้ ไอ้ไอ้คะแนนตรงเนี้ยเออบวกกี่คะแนนกี่คะแนนนะฮะมันก็จะบวกให้ นะครับผมแล้ว เนี่ยสำหรับ พอเราได้สิบคะแนนเราก็จะได้รางวัลอันนี้นะฮะได้ห้าสิบได้อันนี้ได้แปดสิบอันนี้นะฮะแล้วร้อยคะแนนเต็มก็จะได้นี้ นะครับผมเป็นเอ่อรายวันนะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่ามอบรางวัลนี่มันคืออะไรนะฮะ อ่ามันก็คือไอ้ตรงนี้นะภารกิจรางวัลตรงนี้นั่นเอง เอ่อเราสามารถ refresh ตรงนี้ได้นะมันจะมีแค่สี่ภารกิจให้เราเลือกนะถ้าเราไม่พอใจเราสามารถ refresh ได้นะครับผม นะ แล้วเราก็รับ รับไป นะครับผมไอ้ไอ้อันนี้ คืออะไรวะ อ๋อจำได้ละ อืม นะฮะเราเอ้ย ไม่ใช่เราก็รับรับตรงนี้ไปนะฮะเออแล้วเราก็ทำให้สำเร็จนะครับผม เมื่อเรารับรางวัลแล้วนะฮะมันก็จะ ได้รางวัลนะฮะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แล้วก็อันนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะ นี่ของรางวัลก็จะเป็นตามนี้เลยฮะนี่รางวัล นะครับ ที่ผมรับไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นเอ่อใช้การ์ดความโกรธนะฮะเก้าครั้งซึ่งผมใช้ไปแล้วสามครั้ง อ่ะเรามาอธิบายระบบของเกมกันเลย อ่าเดี๋ยวขอขายก่อน <laughs> จะได้อธิบายไหมเนี่ยอ่าขายอันนี้ ซึ่งผมก็เล่นจนเอ่อตัวค่อนข้างที่จะเทพแล้วนะฮะ ก็มี นี่พลังเอ่อ เดี๋ยวขอเข้าตรงนี้ก่อน อัตราการชนะ เจ็ดสิบหก เปอร์นะฮะ เล่นมาทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบแปด ครั้งนะฮะ ใน arena พลังต่อสู้นะฮะ ผม ผมจะมีอยู่อ่า สี่พันสามร้อย นะฮะ ซึ่งสำหรับคนที่เล่นใหม่เนี่ย ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ เพราะว่าคนที่เล่นใหม่มันจะมีแค่ร้อยสองร้อยเองนะฮะ เมื่อเริ่มเริ่มเวลหนึ่งมานะฮะ โอเค กิจกรรมนี่มันก็จะเป็นเอ่อกิจกรรมของช่วงนี้นะฮะ ให้เราเก็บไอ้การ์ดอันนี้ไว้นะฮะ แล้วเราเอามาแลกของรางวัลในพวกนี้ นะครับผม อ่า ขออธิบายระบบของเกมก่อนเลย เอ่อ ตอนเริ่มเกมมาแล้วเนี่ย มันจะให้เราเลือก character ของเรานะฮะ เลือก character เราเลือกอะไรก็ได้ฮะ เลือก มันจะมีให้เราเลือกอยู่สี่ สี่คนนะฮะ คือ อ่า รู้สึกจะเป็นมาเรีย นะฮะ มีมาเรีย มี เอ่อ มีคาซามินะฮะ มีแวส แวส นะฮะ แล้วก็มี เอ่อ ตัวอะไรวะ ไอตัวผมเปีย ไอผมถักเปีย อืม ผมถักเปีย เอาเป็นว่าช่างมันเถอะครับนะ ก็มันจะให้เราเลือกอยู่สี่ สี่ตัวนะครับ อ่า พอเราเลือกมาแล้วปุ๊บ เนี่ย มันก็จะแนะนำอะไรให้นะฮะ อ่า ซึ่งผมก็จะแนะนำ อ่า ในแต่ละ แต่ละอันนี้เลยนะฮะ ซึ่งมันจะปลดล็อกเมื่อ อ่า เลเวลถึงไอ้ขีดจำกัด ตรงนี้นะฮะ ไอ้อันนี้มันก็จะเปิดเมื่อเวลสิบนะฮะ อันนี้เปิดเมื่อเวลหก อันนี้เปิดเมื่อเวลแปดนะฮะ อันนี้เปิดเมื่อเวลหนึ่ง เวล เวลสามนะฮะ อันนี้เวลสิบห้า อันนี้เปิด อันนี้เวลสี่นะครับผม อ่า ผมจะอธิบาย อ่า ของ Lucky House เลย Lucky House เนี่ย มันจะต้องใช้ไอ้การ์ดอันนี้นะฮะ ในการหมุน หมุนเพื่อสุ่มของนะฮะ โอ้โห เฮ้ยได้ นี่มันจะต้องใช้การ์ดตัวนี้นะฮะ ตัวนำโชคตรงนี้นั่นเองเนี่ย เพื่อหมุน หนึ่งวันมันก็จะเพิ่มจำนวนที่ให้เราหมุนฟรีอยู่สามครั้งนะฮะ ซึ่งอ่าเดี๋ยวผมขอหมุนก่อนเลยแล้วกัน เผื่อจะได้หนึ่งพันโก โอ้ ผ่านไปแล้วเรียบร้อย โอ้ ได้มาแปดสิบผลงานลบ อ่ะ อีกทีหนึ่ง อ่าได้มาเจ็ดสิบ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมขอเปิดอันนี้ก่อนนะฮะ ใช้ทั้งหมดปั๊บ อืม โอ้โห ร้อยเอ็ดเลยวะ แหมร้อยเอ็ดนี่อยู่ภาคใต้หรือเปล่าวะ ไม่รู้ ได้เกาะคริสตัลนะ เกาะอันนี้ อ้อ ผมมีอยู่แล้วนี่นะ ขายแม่งเบย สองพันสี่นะฮะ อ่า ขายไปแล้ว โอเค ก็ Lucky House ก็จะเป็นอย่างเมื่อกี้นี้นะฮะ อ่า อันนี้ผมก็หมดไปแล้ว นะครับผม มันก็จะสุ่มของให้เรา อย่างที่เห็นเมื่อกี้นี่แหละ ส่วนร้านอาหารนี่นะฮะ ร้านอาหารไม่ได้เอามาเติมอาหารอะไรนะ อย่างที่ผมทำไปตอนแรกนะฮะ เมื่อเรามีของไอ้พวกเนี้ย ไอ้ เนี่ยบัตรรับสมัคร ไอ้บัตรรับสมัครขั้นสูง หรือไอ้อันนี้นะฮะ ไอ้ใบอันนี้นะ มันจะ refresh ฟรีทุกๆ เอ่อ สามชั่วโมงมั้ง อืม นะฮะ แล้วเราก็ใช้ไป มันก็จะสุ่มของสามอย่างให้เราเลือกนะฮะ อ่า บางอันมันก็จะได้ฟรีบ้าง เราก็กดได้รับไป แต่บางอันเนี่ยมันจะมีข้อแลกเปลี่ยนนะ คือ สองหมื่นเจ็ด เอ่อ กระตังของเราเนี่ย เออ นะฮะ เงินสดนะฮะ ก็จะดูตรงนี้ โอ้ ผมมีสี่แสนแล้วนี่ ตังมีสี่แสน โคตรรวย รวย รวย อ่ะฮะ รวย นะฮะ ส่วนอัปเกรดเนี่ย เออ เดี๋ยวผมขอไป เอ้ย จะไม่ใช่ ไม่ใช่ อัปเกรดเนี่ย เรามาตรงนี้นะ สถาบันวิจัยการรบนะครับผม ไอ้ที่มันเป็นหัวค้อนเมื่อกี้นะฮะ อ่ะ เราเข้าคลิกเข้ามาปุ๊บ ของที่เราใส่อยู่นะฮะ ในนี้นะฮะ ไอ้ของไม่ว่าจะเป็น อ่า อันนี้ยกเว้นปีกกับสัตว์เลี้ยงนะฮะ อัปเกรดในนี้ไม่ได้นะครับผม ไอ้ของเช่นธงรบเกาะเครื่องประดับรองเท้ามืออาวุธนะฮะ เราสามารถอัปเกรดในนี้ได้นะฮะ เมื่อ อ่า เราก็นี่คลิก คลิกไปที่ของที่เราต้องการอัปเกรดนะฮะ เอา เออ เล่นก่อนก็ได้วะ อ่ะ เรามาเล่นกันนะฮะ เดี๋ยวเมื่อกี้ อ่า เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวเราค่อยอธิบายใหม่นะฮะ มาเล่นก่อน จะ จะอธิบายให้ละเอียดยิบเลยนะฮะ อ่า เดี๋ยวตอนนี้ขออธิบายการต่อสู้ก่อนนะครับผม อ่า ตรงข้างล่างนี่นะ เป็นช่อง skill ของเรานะ เมื่อถึงตาของเรามันจะสุ่ม skill หนึ่ง skill นะฮะ เพื่อเรา ให้เรากดใช้นะฮะ กดใช้ไปแล้วมันก็จะมีความสามารถเขียนบอกให้นะฮะ แล้วเราก็คลิกที่ตัวเราฮะ แล้วลากมันจะมีวิถีกระสุนให้เรามองเห็นอยู่นะครับผม อ่า แล้วก็ปล่อยนะฮะ มันจะเป็นการยิงออกไปนั่นเอง อ่าฮะ อ่า อ่ะ ก็ปล่อยให้คนนี้ยิงไปนะฮะ ชื่อแอม แอมฟลุกนะฮะ ชื่อฟุกนะ <laughs> โอเค อ่า ปล่อยให้คุณเซี่ยวป่า <laughs> เซี่ยวป่านี่น่าจะเป็น เอ่อ ชื่อของไอตัวละครนะฮะ กับลูซิเฟอร์ด้วยเหมือนกัน อ้าว <laughs> ติดเสา นะครับผม อืม <laughs> คราวนี้ผมก็ยิงได้สบายแล้วฮะ เรามาลุมลูซิเฟอร์กันนะฮะ เพราะว่าไอ้คนฟุกเขาเนี่ยมันไม่มีทางยิงโดนเซี่ยวป่าแน่นอนฮะ มันจะติดเสานะฮะ อ่า มันก็จะยิงโดนลูซิเฟอร์ตัวนี้นี่เอง อ่า ถ้าเป็นแบบถ้าชี้อย่างนี้แล้วมัน เอ่อ เป็นสี่เหลี่ยมสามอันอย่างนี้นะ แสดงว่าต้องใช้การ์ดสามการ์ดนะในการใช้ skill นั้นๆนะครับผม อ่า บาง บางการ์ดก็ใช้แค่อันเดียวนะฮะ บางการ์ดก็ใช้ตั้งสามเนี่ย เห็นไหม อ่าฮะ โอเค อ่ะ ล่วงลงไปแล้วนะฮะ คราวนี้ผมก็มา อ่า จัดการไอ้ตัวเสี้ยวป่านี่ก่อนนะฮะ มันจะได้ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผมอย่างนี้ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันนะ ใช้สาม อันนี้ก็ใช้สามการ์ด นี่ระดับความแม่นของผมเนี่ย <laughs> โอ้ แน่ อ่า ลูซิเฟอร์ยิงไม่โดนแน่นอนฮะ ติดแง่งข้างหน้านี่ เห็นไหม อ่า ผม เมื่อกี้ผมตั้งใจเปิดทางให้ อ่า คุณฟุกเขานะฮะ เขาจะได้มีช่องในการยิงไอ้เจ้าเซียวป่านี่นะฮะ <laughs> แถอยู่เรื่อยเลย นี่เห็นไหมฮะ ยิงได้ละ อืม ไงมันเข้าแค่นิดเดียวเองอะ โอเคฮะตาผม โอ้ งั้น เอ่อ อย่าพึ่งดีกว่านะฮะ รอให้ผมขยับตัวได้ก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ผมติดสถานะแช่แข็งของ เอ่อ ที่คุณเซียวป่าเขาทำไว้กับผมนะ ยิงไว้แล้วทำให้ผมขยับไม่ได้นะครับผม ก็นะ อย่ายิง เอ้ย ยิงลูซิเฟอร์ดีกว่า ไอตัวนี้ยังไงมันก็ตาย เอาตายแล้ว แล้วกูขยับไม่ได้นะฮะ อ่า ผมว่าคุณลูซิเฟอร์น่าจะอยู่ข้างล่างนี่ เนี่ย <laughs> โอ้ เฉียวหัวไปนิดเดียว ฉี่เฉียวหัว นะ อยู่ตรงนี้แน่นอนฮะ จากสัญชาตญาณของผมแล้วเนี่ย นี่ไงเห็นไหม อ้าว ได้แล้วนะฮะ ขยับตัวได้แล้ว ปั๊บ ยิงแม่งตรงเนี้ย ไอ้ เรียบร้อยฮะ ล่วง <laughs> ชนะนะฮะ ล่วงลงพื้น โอเคฮะ การต่อสู้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะฮะ ก็จะคล้ายๆ เอ่อ บูมแซดกับกันบาวนะครับผมนะ เกมไม่โคตรแก่เลย คล้ายๆกันนะฮะ แต่บูมแซดกับกันบาวเนี่ย มันจะต้อง เอ่อ ใช้การกดนะ คลิก เอ่อ กดปุ่มนะ เพื่อมันจะมีขีดเกตตรงนี้นะ ให้เรา เอ่อ คำนวณเอาเองว่าจะยิงเท่าไหร่นะฮะ แต่อันนี้ให้เราคลิกแล้วลากนะครับผม อ่ะ แล้วก็มาดูไอ้อันนี้นะฮะ อันเนี้ยมันจะเป็นไอ้ที่มันเขียนเอาของที่ระลึกของเอมม่าหรือของตัวอะไรอะไรอะไรแล้วแต่นะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ ถ้าเกิดว่าเป็นไอ้ข้างหลังพื้นหลังสีเทาๆอย่างนี้นะฮะ ไอ้ที่มันเขียนข้างบนว่าแบบธรรมดานั่นนะฮะ อ่า อันนี้นะฮะ มันจะใช้อย่างนี้ หนึ่งตัวเนี่ย ถ้าขั้นแรกนะ มันจะต้องใช้สามอันนะ ในการปลดล็อกตัวละครนั้นๆนะครับผม อ่า เราก็จะมีอยู่ใน เอ่อ การ นี่ มีอยู่ในครอบครองนะ อย่างนี้ เป็นต้น นะฮะ และตัวต่อไปนะฮะ มันจะ อ่า ต้องปลดล็อกก็ต้องใช้ อ่า ยี่สิบเจ็ด อันนะฮะ นี่ ก็จะ นี่ เราจะใช้อันไหนก็ได้นะฮะ เลือกเอา แต่ข้างบนเนี่ยมันจะเพิ่มแค่หนึ่งนะ ข้างล่างมันจะเพิ่มเยอะกว่านั่นเอง ไออันสีทองนั่นนะ แต่มันจะหายากหน่อย อ่า แล้วมีอะไรอีก ดันเจียนนะฮะ เข้าไปมันก็จะมี นี่ปลดล็อกนะ มันก็จะมีแบบปลดล็อก เลเวลหนึ่งถึงสิบแปดนะฮะ อ่า เมื่อเลเวล อันนี้เลเวลสิบแปด ทำไมมันไม่ปลดล็อกล่ะ อันนี้เลเวลยี่สิบ อ่า ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อ่า เอาเป็นว่ามันจะปลดล็อกนะ ตามเลเวลที่มันเขียนไว้นะครับผม อ่า อันนี้ผมก็เคลียร์หมดแล้ว <laughs> นะฮะ ไออันนี้ก็ยากขึ้นมาอีกหน่อย ผมก็เคลียร์ใกล้หมดแล้วนะ ค้างไอตัวนี้นะ ต้องเวลยี่สิบห้าถึงจะสู้มันได้นะครับผม อ่ะ สนามฝึกฝนนะฮะ ก็เหมือนที่ผมเข้าตรงนี้นะ สนามฝึกนะครับ นะ เอ่อ ทำการทำให้ เอ่อ ตัวละครเราแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะฮะ ให้เราคลิกที่ตัวละครที่เราต้องการจะอัปเกรดนะฮะ แล้วคลิกไปที่เพิ่มดาวฮะ มันจะมีไอ้อันนี้ นี่คือประโยชน์ของไอ้คริสตัลพวกนี้นะฮะ ไอ้คริสตัลพวกนี้นะฮะ ที่ผมมีอยู่ในครอบครองเนี่ย ห้าสิบหกอัน เจ็ดสิบสองอัน ร้อยเอ็ดนะ อันนี้มีห้า แปดสิบสอง ห้าสิบเก้า หกสิบนะฮะ หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมมีไอ้ก้อนไฟเนี่ยแค่ห้าแล้วอย่างอื่นมันมีเป็นโอ้หลายสิบ นะฮะเพราะว่าไอ้ตัวนี้นะฮะผมก็อัปเกรดมาถึงอ่า สิบเอ็ดดาวแล้วนะฮะ สิบเอ็ดดาวนะครับผมมันก็จะต้องใช้ไอ้อันนี้นะฮะเยอะพอสมควร ซึ่งผมก็อ่าอัปเกรดมาถึงขั้นนี้แล้วมันก็เลยเหลือน้อยนะครับผม อ่า พออันนี้ครบนะฮะเราก็คลิกที่เพิ่มดาวนะฮะ มันก็จะเพิ่มให้เรา แต่ต้องใช้ไอ้ผลงานการลบนี้ด้วยนะที่มันติดอยู่บน มุมซ้ายบนนะฮะของไอ้อันนี้ นี่นะฮะ อ่า คลิกเพิ่มดาวนะฮะแล้ว ไอสถานะตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นนะครับผม นะแล้วเราต้องการใช้ตัวไหนเราก็กดออกลบไปนะฮะ นี่ออกลบ อันนี้ออกลบนะฮะ ความสามารถของแต่ละตัวมันก็ยังไม่เหมือนกันนะฮะ อันนี้เนี่ยมันจะมีความสามารถนี้ลงโทษนะฮะไอ ไม่สร้างความเสียหายใดๆนะฮะต่อเป้าหมาย ขจัดตาบอด ทำให้เพื่อนได้รับความโกรธพิเศษนะอันนี้รู้สึกจะยิงใส่เพื่อนได้นะฮะยิงใส่เพื่อน แล้วไอ เลือดเขาจะไม่ลดนะฮะยิงยิงแล้วมันจะเพิ่มสถานะให้ อ่าแล้วก็อ่านนะฮะตามนี้อันนี้เวลาผมยิงไปแล้วมันจะจุดไฟนะจะติดสถานะ ติดไฟนะครับผม ก็จะสร้างความเสียหายเป็นดอทนะฮะ อ่าแล้วไอ้ที่เห็นบวกยี่สิบเก้าบวกอะไรพวกนี้นะครับ คลิกมาที่ฝึกฝึกฝนตรงนี้นะฮะแล้ว ปั๊บตรงนี้นั่นเองนะกดที่ฝึกฝน อ่ามันก็จะสุ่มให้เรา ถ้าบวกสี สีเขียวนะแสดงว่าน้อยกว่าเดิมนะฮะสีแดงแสดงว่ามากกว่าเดิมสีดำแสดงว่าเท่าเดิมนะครับผม อ่ะไม่เอาดีกว่าผมเก็บไว้ เก็บไว้อัปเกรดตัวละครดีกว่านะฮะไม่เอามาฝึกอันนี้ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะฮะ อ่า ก็นะ เรามีอะไรอีก เผ่าตรงนี้นะฮะเราสามารถสร้างเป็นเหมือนกิลด์อะฮะเออเหมือนกิลด์ เข้าร่วมกิลด์อะไรต่างๆนานานะฮะ เป็นทีมนะครับผม อ่า สถานะตรงนี้นะฮะเกิดจากยาที่ผมกินไปนะฮะ ยาไอตัวนี้นั่นเองนี่ยาติดขี้ยาเออ ไอยาพวกนี้นะก็อ่านอ่านข้างล่างด้วยนะฮะเออมันจะบอกว่าเนี่ย การต่อสู้ห้าครั้งถัดไปนะฮะเมื่อเราใช้ยานี้แล้วต่อสู้ไปห้าครั้งถัดไปนะ ครั้งที่หกเราจะได้รับผลของยาพวกนี้ นะครับผม เอ้ย ครั้งที่ห้าเนี่ยแหละเราจะได้รับผลของยาพวกนี้นะมันก็จะเพิ่ม สถานะอะไรต่างๆนานาให้เรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เฮ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ย อ่ะ ก็นะ มาดูที่ร้านค้าดีกว่า ร้านค้านะ ไอ้พวกนี้นะ ไอ้ ห่อ ห่อสมุดนี่นะฮะ มัน มันไม่ได้เป็นการไอ้ อ่า ที่จะปลดล็อกตัวละครนะ ไอ้เห็นรูปตัวละครอย่างนี้ ไม่ ไม่ใช่ว่ามันจะปลดล็อกให้นะฮะ อันนี้มันเป็นแค่แบบเหมือนห่อสุ่มของเฉยๆนะฮะ นี่ ที่จะปลดล็อกจริงๆนะ มันจะต้องเป็นอาวุธของตัวละครนั้นๆนะฮะ เป็นอย่างนี้นั่นเอง นะ ก็จะใช้ไอ้ข้างล่างนี้แลกมานะ ไอ้ นี่ผลงานลบนะฮะ มันก็จะใช้ผลงานลบแลกนั่นเอง ส่วนเหรียญทองนะ มันก็จะใช้เหรียญทองแลก การที่จะเพิ่มเหรียญทองได้จะต้องเติมเงินนะ แต่ผมไม่ได้เติมนะ ผมได้จากการทำภารกิจหรือการสุ่มของเอามากกว่านะฮะ อืม ผมไม่ได้เติมเลยสัก สักแดงเดียวนะฮะ